ฮัลโหล สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Diablo สี่ กันอีกครั้งนะครับผม โดยวันนี้ เอ่อผมจะมา บอกเกี่ยวกับการ การระวังกุญแจ Nightmare Dungeon ที่ rogue สายยิง ควรจะระวังไว้ ก็คือถ้าเป็นไปได้ก็เลี่ยงกุญแจพวกนี้นะครับ ที่มันมี ตัว เอฟเฟกต์พวกนี้ ถ้าเป็นไปได้ให้เลี่ยงไว้เพราะว่า มันจะทำให้มันยากขึ้นเยอะ อ่า เรามาดูกันเดี๋ยวผมขอดูก่อนเนาะ ผม มีไม่ครบดิ ลองไปดูที่ว่าคราฟได้หรือเปล่าเนาะ ไม่ได้อะของผมหมดว่ะ ช่วงนี้ผมช็อต โอเคเนี่ยเออลองมาดูกัน อ่าโอเค อย่างตัวนี้เนาะ มันจะมี มันก็วิธีดูก็คือดูไอ้สี่แถวข้างล่างนี่แหละ สี่แถวล่างสุดเห็นไหม เอ่อ Drifting Shade มี Monster Bleeding Damage มี Monster Cold Resist มี Unstoppable Monster เนาะ วิธีดูก็คือ ส่วนใหญ่ก็จะดูแค่อันที่ ถ้านับสีเขียวด้วยจะมีห้าช่องนับอันที่สอง สองกับอันที่สี่อ่า ระวังอย่าให้มีค่าพวกนี้ เพราะว่ามันจะทำให้คุณยากมากเลย เดี๋ยวผมขอเปิดเว็บนะ เพราะว่ากุญแจผมมัน กุญแจผมมันมีไม่มีวะอ่าโอเค นี่เนาะ มาดูเลย อันแรก อ่า นี่ครับผม อ่า Drifting Shade ก็คือมันจะเป็น อันเนี้ย มันจะเป็นไอ้ที่มันไล่ตามเราอะครับผม ก็คือมันจะทำให้เราเล่นเล่นยากมากเลย เพราะเราจะหยุดนิ่งไม่ได้เลย เพราะไอ้ตัวเนี้ยมันจะไล่ตามเรา แล้วก็มาระเบิดที่ตัวเราเนาะ โดยที่ ถ้าเจอเลี่ยงเลี่ยงได้เลี่ยงเลย ส่วนอันเนี้ยมันจะอยู่ที่ มันจะอยู่ที่เหมือนอันนี้นะครับ ก็คืออ่าตัวแถวที่สอง ต่อจากตัว buff ก็คือจะเป็น Drifting Shade อ่า ต่อไป อันต่อไป ตัวนี่ครับผม อ่า Empowered Elite Cold Enchant ครับผม ก็คือมันจะทำ พวก Monster Elite อ่ะ มันจะมีพลัง น้ำแข็ง ซึ่งเวลาเราเจอหน้ามันอ่ะ มันจะฟอสเราครับผม มันจะแช่แข็งเราแล้วเราก็จะตาย ตัวนี้ให้ระวัง อันที่สอง Drifting Shade อ่ แล้วก็ตัว Empowered Edit Co ก็คือมันจะอยู่อ่าตัวนี้ก็จะอยู่นี่อยู่แถวที่สองเหมือนกัน นี่เราพูดเรื่องที่ส่วนใหญ่มันจะอยู่แถวที่สองกันก่อนเนาะอันนี้ถ้าผมจำได้อยู่แถวที่สอง ส่วนพวกนี้สบาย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 นี่ตัวนี้ครับผม Empowered Elite อ่า Suppressor ก็คือพวก Elite มันจะมี barrier ครับผม อันเนี้ย ตัวเด็ดเลย อันนี้ผมบอกเลยว่าตัวเด็ดสำหรับสายยิงเลยนะครับผม ก็คือ มันจะทำส่วนใหญ่พวก Elite มันจะมี barrier ให้คุณระวังอย่าไปลง นี่สามละเดดอ่าเดดเดดพลัสเนาะแล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่เดดพลัสสิ อ่า Lifting Shade แล้วก็ตัว Cold Enchant แล้วก็ อ่า Suppressor นี่สามอันละ ต่อไป ต่อไปเป็นอ่า Lightning Storm Lightning Storm นี่ก็พอลงได้เนาะแต่ว่าคุณจะไปเร็วไม่ได้ เพราะว่าคุณจะต้องรอสายฟ้า สายฟ้ามันจะลงโดม แล้วคุณก็ต้องเดินกลับไปเข้าโดมอะไรอย่างนี้ อ่า คือสมมติว่า จัดระดับสองระดับอะ ระดับ จัดระดับสองระดับอะคือไอ ไอสามตัวเมื่อกี้สามตัวเมื่อกี้ อ่าเดี๋ยวผมใส่ สามตัวเมื่อกี้ มัน รุนแรงกว่า เออ ตัว Living Shade ตัว Cold Enchant ตัว Suppressor อ่ารุนแรงกว่า ส่วน Lightning Storm พอลงพอพอที่จะลงได้แล้วแต่ แต่ถ้าคุณจะ วิ่งเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยเออไม่แนะนำให้ลง เพราะว่าสายฟ้ามันจะผ่าลงผ่าลงกระบาลของคุณเนาะโบ๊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 ะ คุณจะต้องรอคอยเข้า คอยเสียจังหวะที่จะเข้าโดมตลอดเวลาอ่ะ สามละ เอ่อ Volcanic นี่ลงได้ครับผมเราเป็นสายยิงเนาะมัน เอ่อถ้าเกิดเป็นสายตีประชิดอะน่ากลัว แต่เราเป็นสายยิง Nightmare นี่ก็ได้ได้ได้ ไม่มีอะไร อ่า ขอดูหน่อยมีอะไรอีก นี่ Resource Burn ครับผม ก็คือ monster มันจะ burn mana ของคุณ อ่า monster มันจะ burn mana ของคุณ แล้วถ้าเกิดเราเล่นสายยิง แล้วพอไม่มี mana ปุ๊บหงอยครับผมบอกเลยหงอยเลย ต่อไป อ่า อันนี้ได้ได้ไม่เป็นไรครับผมปั๊บ ถ้า monster cold damage เนี่ยไม่เป็นไรครับผม ถ้าไม่ใช่ตัว อ่า elite นะ ไม่เป็นไร นี่ธรรมดา ต่อไปก็อ่า monster อันนี้ไม่เป็นไรได้ โอเค เออ ได้ได้ได้ ได้ นี่ อ่าตัว อ่า Ring Defender ครับผมก็คือมันจะป้องกันการโจมตีระยะไกลเนาะทำให้มันไม่เหมาะกับการที่เราจะไปลงเด็ดขาดนี่ โอเคแล้วก็น่าอืม น่าจะมีแค่นี้ครับผมที่เราต้องระวังเนาะที่เหลือที่เหลือ สู้ได้สบาย อืมไม่มีมีแค่นี้แหละครับผม เนาะ ขอดูอ่า จะเขียนให้ดูนะว่า มันมีอะไรบ้าง เอาใหม่อ้าว ก็จะมีตัว เดี๋ยวเพิ่งเฉด มี ตัวนี้ มี Suppressor ก็คือบาเรีย โอเค Lightning Storm Lightning Storm ผมจะไว้ข้างล่างนะมันมันพอมันลงได้ครับผมแต่ไอ้สามมันข้างบนเนี่ยคุณ ถ้าถ้าเอาไว้ข้างบนน่ะ ยากมาก เดี๋ยวผมเขียนนะ ยากมาก เลี่ยง เลี่ยง เลี่ยงได้เลี่ยงคีย์บอร์ดไม่มีภาษาไทยวะ ซื้อมาสองเก้าเก้า เลี่ยงได้เลี่ยงนี่อันนี้ พอลงได้ โอเค เห็นไหมเนี่ย ขยายใหญ่ก่อน โอเค Lightning Storm เนาะแล้วก็มีตัวเอ่อ นี่ ตัวนี้มาข้างบน เราก็ตัว monster เลือดเยอะขึ้นเนี่ยมัน สู้ได้นะครับเพราะว่า damage เราเหลือๆอยู่แล้วผมผมว่าผมคิดว่าไม่มีปัญหา ไม่จำเป็นต้องเลี่ยง นี่ตัวนี้ เลี่ยง แล้วก็ตัว อีกอันที่ เดี๋ยวนะ มันมีอีกอันหนึ่งนะที่ลดการโจมตี critical อ่ะ แต่มันก็ลงได้เหรอครับ เอาแค่นี้ มีแค่นี้แหละ หมูหมู เนาะ ก็จะมี ไอ้พวกนี้เลี่ยงได้เลี่ยง เลี่ยงได้เลย เพราะว่า ถ้าคุณลง tier สูงๆ จากที่จะผ่านกลายเป็นจะไม่ผ่าน นี่ อ่า Lifting Shade จะมี ลูกอะไรสักอย่างเนี่ยลอยตามเรามา ตามติดหลอนวิญญาณเขามากเลย เป็นวิญญาณหลอนเนาะ แล้วก็ตัว Cold Enchant ของ Elite ก็คือ monster จะมีพลังน้ำแข็งที่จะแช่ frost เรา แล้วเราก็จะเดี้ยง เพราะว่าเราโดนกระด้าง ต่อไปเป็น Suppressor ก็คือ monster จะมี barrier อ่า Resource Burn ก็คือเวลาเจอ monster ที่มันกำหนด มันจะ burn mana เราครับผม ทำให้ยากมากเลย ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ค่อยๆเข้าไปอะไรเข้าพวดไปนะ เรียบร้อย ตัว Range Defender ก็คือป้องกันการโจมตีระยะไกล ทำให้เราทำ damage ได้น้อย ส่วน Lightning Storm น่ารำคาญ แต่ว่าถ้า ไม่มีกุญแจก็ลงได้เนาะมันน่ารำคาญเพราะว่ามันต้องคอยเข้าโดมแค่นั้นแหละ แต่มันสามารถลงได้ แต่ไอ้ข้างบนเนี่ย มันไม่ใช่น่ารำคาญ แต่มัน มันทำให้เราอาจจะไม่ผ่าน เพราะมันลุงลัง ก็จะมีประมาณนี้ Lightning Storm คงเคยเห็นกันแหละ นี่ ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผมกับการ เลือก ตัว กุญแจ Nightmare Dungeon เอาเอาเอาหายไปไหนเออ เดี๋ยวผมดู เนี่ย เพราะว่าเวลาที่สมมติว่า คุณเล่นไปเยอะๆ แล้วคุณไม่ค่อยลงเนี่ย กุญแจคุณจะเต็มเว้ย กุญแจคุณจะเต็มคน เวลากุญแจ drop ในด้านในอะไรเนี่ย คุณก็ต้องเลือกไวๆ คุณก็หา ถ้ามีพวกเนี้ย คุณก็โยนทิ้งไปเลย เออ โยนทิ้ง โยนทิ้งไป หรือว่าบางทีมันเต็มไง ถ้าคุณไม่เอากลับไปย่อยนะ หรือว่าวิธีเวลาคุณหากุญแจมา เอ๊ะ วันนี้จะลงกันไหนดี คุณก็เลือกเลือกเลี่ยงพวกนี้ไว้ ก็จะโอเคสำหรับ อันนี้สำหรับ rogue สายยิงนะครับผม ถ้า สาย มีดต้องดูอีกที เพราะมันจะมีพวก skill ที่ พวกที่มันระเบิดเวลามันตายอะไรอย่างเงี้ย สายมีดจะน่ากลัว แต่สายยิงเราไม่เป็นไร เราสู้ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ มันไม่ได้ตายตรงที่เรา มันตายตรงที่อื่นเนาะ ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ